สบายดีพอแม่พี่น้องแล้วก็เอฟซีเบิร์ดสููสุขค้นเนาะเมื่อนี้ก็มาพบมาพอกับสาวอิดมาลาคือเก่าเนาะพี่น้องเมื่อนี้สาวอิดก็อยู่นะคือเก่าเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแรงเนาะเป็ดไก่กระสอบนจะกินหำเลยสาวอิดก็สิเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะพี่น้องเป็ดไก่กระสอบนเนาะพี่น้องก้อยหำนำกระทานสาวอิตก็สะเอาเข่าเปลือกโวยก่อนเนาะ มันกินพอเปลือกก่อนจะนอนจะขี่ก้อยห้ำห,หาย้ำลังอันจ่อหลายเจ็ดไก่กับปลบายเนาะลังจาก หวานห้ำแล้วกะสไอิดแต่สีหวานเขาปายให้ไก่น้อยเนาะพี่น้องเขาปายธงละหาพันกีบเนาะเป็นเงินไทยกะธงลอยี่สิบบาทหวานเช่นียก่อนเนาะนสไอต์แต่สิได้ตะกอยห้ำเนาะพี่น้องบมันี้ จะนอยจังสิวานเขอป้ายตื่นอีกเอยเกินปับหาตื่นแหลังจากกอยห้ำแล้วจะอิจกะชิป้าให้กินคากระซามแบบนี้เลยเนาะเพราะว่าเป็ดไก่บอหลายเนาะพี่น้อง เป็ดก็มีแต่เจ็ดตัวเ,เป็ดแม่หกเป็ดผู้ตัวหนึ่งพอดีเป็นเจ็ดตัวเนาะโธ่ลายกินป่ะเนี่ยอยุ๊ยสัปเลย ไก่ใหญ่กับเป็ดกะสิหายกินหุ้มอะไรเนาะส่วนไก่น้อยกะให้ข้าวปลายให้กินตอัดกันเสีย นนำกนัมีไก่ใหญ่เนาะพี่น้องมีแต่ไก่น้อยโอดีเป็นตะแพงเนอะสำนีสำนุกคุมนนกกระทาน kinamkan kinamkan ah ขนาดเป็ดไก่โบลายกันยังสอเนาะมีแต่เป็ดกับไก่อยู่เด่นมีหมูน้ำให้ส่อค่ะโบมีหมูเนาะเรียงแต่เป็ดกับไก่ตอนนี้สาอิดกระเกลือไก่แล้วแล้วเนาะพี่น้องตามีกินอยู่ บนันเนกาสวิตก็ใช้ได้ไป้อนขี่เรื่อยใส่กอนาไม้เนาะกอนาไม้เลี้ยงน้องมันกำลังอขอกพอคงสอิดใหก้กับปลูปลูกพีกายนี่เนะาะซีโซนขี่เรื่อยใส่เลยอบางทีเรื่อยมาทมก็เอาน้ำพุทเพื่อให้มันเพื่อให้ยอดมันเกิดเนาะพอได้แกงกินกอนาไม้ก็จะอยู่ทางล่างเนาะพี่น้องต่อเดียวนี่ ก็หนูีจ่ายเนพอน้อยมาไม้เลี้ยงเน,นาะมาสอแตปชิซวนคี้เลือดไปใส่แล้วก็เอาน้ำม,มาพดเนอมันสุให้มันเติด นี่น้องพี่นอกก้องกอนไม้เรียงนอ้องปอของสไอตปลูกปีกายนี่ตอนนี้สไอตแก,กสวานขี่เรือใส่แล้วเรียบร้อยเลยน้องพี่นอ้องถ้าก็เกิดอันหนึง่งโอ้ยก่ยกันเนาะสไอตก,ก็จะไปเอาหน้ามาหดน้องมันนี่หดให้มันชุ่มให้ยอดมันออกเนาะ ตอนนี้ชาอิดก,กะตักน้ำมาแล้วเลยเนาะพี่น้องน้าากาไปหิวเอามาแต่ผายคุณเลยเนาะเอามาหดกอนอไม้เนาะบวมีบัวหดนะพี่น้อง อโเลย้ <laughs> ากระชีดถุกๆเมื่อเนาะเส้าแรงเส้าแรงแบบมันสุ่มมันก็ออก อนนี้ก็ถือว่าแล้วสําเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสําหรับเรืยอของสาอิซเกลเป็ดเกลือไก่แล้วก็ช้อนขี้เหลื่อยใส่กอนไม้เนาะสาอิซก,ก็ได้เห็ดแล้วเลยเนาะพี่น้องสําหรับคลิปนี้ก็จบเพียงสำนีทำหมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้สาอิซมาลาในเด้อสุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบ,บายดี